สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ABC บันเทิงนะคะ เรียกว่าเป็นกระแสที่ดังมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับซีรีส์ The Glory นะคะ ซึ่งก็จบภาคแรกไปแล้ว แล้วก็ไปรอต่อภาคสองในเดือนมีนาคมค่ะสำหรับท่านใดที่ประทับใจบทนางร้ายนะคะ เรียกว่าถ้าเธอมาที่ประเทศไทยเนี่ยคงต้องเจอเปลือกทุเรียนเป็นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับอิมจียอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักกับเธอค่ะ อิมจียอน จากนางเอกนะคะ มาสู่นางร้ายสุดเฉียบใน The Glory นะคะ และที่สำคัญใครที่ได้ดู The Glory แล้วนะคะ จะมีฉากหนึ่ง ซึ่งเป็นฉากที่อิมจียอนเนี่ยต้องตบนางเอกซงฮเยคโยนะคะ ตอนที่ทั้งสองคนไปเจอกันที่โรงเรียน เรียกว่าแสดงจริง ตบจริง เจ็บจริงค่ะคุณผู้ชม โดยซงฮเยคโยเองนะคะ เธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เธอโดนตบจริงและเธอก็ถึงกับต่อบทไปไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ โดยผู้กำกับนะคะ ก็สั่งบอกว่าขอให้ฉากนี้เป็นเทคเดียวจบนั่นเองค่ะ เธอก็เลยต้องพยายามต่อสู้แล้วก็เดินบทไปต่อให้ได้นะคะ เรื่องนี้เรียกว่าเข้มข้นจริงๆค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับอิมจียอนค่ะ ซึ่งเธอเองเนี่ยเมื่อก่อนเธอเป็นนางเอกอาจจะ สิบแปด บวกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักเธอกันค่ะ อิมจียอนนะคะ อยู่ในวงการนักแสดงเกาหลีเนี่ยมาไม่น้อยทีเดียวก็คือ สิบ กว่าปี แต่เธอก็บอกว่าหนทางของเธอเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าจะได้รับโอกาสทางการแสดงมากมาย แต่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ เธอบอกว่าเส้นทางของเธอเนี่ยไม่ได้เรียบง่ายเหมือนชีวิตในตัวละครพักยอนจินนะคะ ที่เธอเล่นใน The Glory ทั้งการที่เธอเองเนี่ยเคยต้องรับบทเปลือยกายหมดจดการถูกวิจารณ์ในเรื่องของฝีมือการแสดงที่เล่นหนังเรท สิบแปด บวก ถูกวิจารณ์เรื่องหน้าตา และการพูดถึงในแง่ของการเป็นนักแสดงที่ไม่มีผลงานที่โดดเด่นมาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีในวงการแสดงค่ะ จนในที่สุดนะคะ เธอพลิกการรับบทบาทจากบทคนดีมาเป็นนางร้ายก็คือพักยอนจินใน The Glory เนี่ย เธอก็ถูกพูดถึงไปทั่วโลกจากการรับบทเด่นใน The Glory นั่นเองค่ะ ใครที่เคยดู The Glory นะคะ คงต้องคิดว่าแหมเธอเล่นได้สมบทบาทอินจัดถึงกับบอกว่าถ้าเธอมาประเทศไทยเนี่ย เธอต้องเจอกับเปลือกทุเรียนอย่างแน่นอนค่ะ แต่เดี๋ยวเรามารู้จักเธอกันนะคะ อิมจียอนนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ประเทศเกาหลีใต้ ส่วนสูงของเธออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรค่ะจุดเริ่มต้นในวงการแสดงของเธอนะคะ เธอเข้าสู่วงการแสดงด้วยการรับบทละครเวทีแล้วก็หนังสั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบ ค่ะ หลังจากที่เธอจบเอกการแสดงจากมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติเกาหลี เธอก็พยายามหางานในวงการแสดงอย่างยากลำบากนะคะ ก่อนที่จะไปลงเอยกับหนังแนวอีโรติกเรท สิบแปด บวกค่ะ อยู่สองเรื่อง ซึ่งเธอเองก็เคยแสดงกับพระเอกที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือซงซึงฮอนนะคะ ในฐานะนักแสดงใหม่ การที่เธอต้องเล่นฉากเลิฟซีนที่ต้องมีการนุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากและต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพสูงมากทีเดียว ซงซึงฮอนเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะกับ E-News World ว่าระหว่างการถ่ายทำแม้ว่าจะมีฉากที่ต้องเปลื้องผ้า แต่ก็จะมีการป้องกันปกปิดในส่วนที่จำเป็นเอาไว้อยู่เสมอแต่ถึงกระนั้นการที่อิมจียอนตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้จักการสนิทสนมกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จึงเป็นเรื่องยากที่จะต้องแสดงออกถึงอารมณ์ต่างๆอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แต่สุดท้ายด้วยความเป็นมืออาชีพของอิมจียอน เธอก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ และก็สามารถปรับตัวเข้ากับการทำงานในกองถ่ายได้อย่างรวดเร็วค่ะ บางทีนะคะ ระหว่างที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากกว่าสำหรับอิมจียอน เพราะเธอเองก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ และก็ต้องถ่ายทำต่อหน้าทีมงานหลายคน ซึ่งก็ส่วนมากเป็นผู้ชายซะด้วยค่ะ เรียกว่าเธอเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทมากทีเดียวค่ะ ทำให้เธอได้รับรางวัล Best New Actress นะคะ และก็ Grand Braille Award มาครองค่ะ จากนั้นนะคะ เธอก็เข้าสู่วงการแสดงในโลกของซีรีส์ในจอโทรทัศน์อย่างเต็มตัวค่ะ หลังจากชิมลางงานภาพยนตร์มาสักพัก ในที่สุดอิมจียอนก็ได้รับบทในซีรีส์ High Society ที่ทำให้เธอได้รับรางวัล Best New Actress นะคะ และทำให้เธอได้เล่นซีรีส์อีกหลายเรื่อง และครั้งนี้นะคะ เธอก็มารับบทเป็นนางร้ายใน The Glory ที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือทางการแสดงที่มีมากขึ้นของเธอค่ะ เรียกว่าอิมจียอนเนี่ยฉายแววเด่นในเส้นทางการแสดงอีกครั้งกับซีรีส์ The Glory นะคะ ซึ่งเธอบอกว่ารู้สึกอยากเอาชนะผ่านความท้าทายในบทตัวร้ายในเรื่องนี้ เพราะเธอเองก็ตกใจกับบทที่เธอได้รับเมื่อเธออ่านครั้งแรกนะคะ และใครจะไปรู้ว่าการพลิกบทบาทมาเป็นนางร้าย เล่นบทร้ายครั้งแรกของเธอที่แสดงเป็นนางเอกและเป็นคนดีมาโดยตลอดนะคะ เรียกได้ว่าพลิกบทบาททีเดียวเนี่ยดังเปรี้ยงเลยทีเดียวค่ะ แต่แน่นอนนะคะ จะเห็นได้ว่าการรับบทนางเอกมาจนถึงบทคุณหนูใจร้ายแบบนี้ แฟนคลับของเธอก็กล่าวว่าเธอเนี่ยนิสัยส่วนตัวค่อนข้างจะแมนๆลุยๆ และก็กล้าแสดงออก และก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ ผ่านรายการเรียลิตี้อย่าง The Law of Jungle หรือจากเจ้าตัวเองที่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอเนี่ยมักจะเป็นคนที่ยกมือเสมอเมื่อคุณครูถามหาคนให้ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ แม้ว่าตอนแรกทางบ้านของเธอก็คัดค้านไม่ให้เธอเข้าโรงเรียนด้านการแสดงโดยตรงนะคะ แต่ด้วยความที่เธอหลงไหลในวงการแสดงทำให้เธอพยายามโน้มน้าวครอบครัวของเธอให้ยอมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเอกการแสดงได้สำเร็จ และเธอก็ยังมีเพื่อนร่วมรุ่นอย่างอียูยอง อีซังอึน และซูโฮจากวง เอ็กซ์ โอ อีกด้วยค่ะ เรียกว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับอิมจียอนนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากติดตามผลงานก็อย่าลืมค่ะ เดือนมีนาคมนะคะ เดอะกลอรี่ ภาคที่สองก็จะมาแล้ว ยังไงไม่พลาดแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ABC บันเทิงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย